อุ๊ย ไอวาไอวาไอวาลินไอวาไอวาไอวาลิน ไอวาไอวาไอวาลิน ไอวาไอวาไอวาลิน โอ
โอ้ my god
อะไรเนี่ย อัญญาอัญญาอัญญาลินอัญญาอัญญาอัญญาลิน
เงียบเงียบก่อนลูก
คุณเคสที่ส่งมา35ดวงขอบคุณนะครับ ป้าหนึ่งส่งมาอีก50ดวงนะ คุณอาภากรส่งมา100ดวงขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ต้องไปแถบออสค่ะใช่ จริงเห็นด้วยเลย
ถ้าไม่เอาก็คือประเทศไทยดีที่สุด
ประเทศไทยเนอะเดินในห้างดีที่สุด
ประเทศไทย
คุณเฟียสซ่าส่งมา50ดวงครับ คุณแก้วกันดาส่งมาอีก 1,200 ดวง เป็นกำลังใจให้พ่อๆกับหม่ามีพาทุกคนมาเมลเบิร์น <laughs> โอ
มันยาก
้ หมดเป็นล้านถ้าพาทุกคนไป
วีซ่าน่าจะยากใช่ วีซ่าก็ไม่ผ่านแล้ว
อุ๊ย หม่ามีเมาใครอยู่เราเดินไปตรงนั้นไม่ได้ เราอยู่กับลูกชายแล้วกัน อัญญารับงานวิดีโอคอลคุยส่วนตัวไหมคะ คุยรู้เรื่องเหรอ
เป็นไงนะ
คุณปุ้ยป้ายปุ้ยป้ายป่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
คุณตามดูน้องทั้ง4คนน่ารักค่ะ
เออเอาไงดีอ่ะไม่ได้เธออันนี้มันเสียนี่
อ๋อไฟมันดับเหรอไม่น่าล่ะอ๋อต้องเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อมาเปลี่ยน
หน้าห้องเธอด้วยนะ
คุณออนวี ส่งมา200ดวง อ่ะ วันนี้เราต้องตั้งเป้าแล้วเราต้องทำให้ถึง10,000ดวงไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
หายไปไหน
เพราะวันนี้ 8,000 แล้วโอ้โห
เดี๋ยวเจอฉันแน่ TikTok
แสดงว่าทุกคนคิดถึงกันจริง
เจอฉันแน่บอกสิ
คนที่เขาชื่อเหมือนโทนี่สตาร์กเขาชื่ออะไร
อัญญา บอก ขอบคุณค่ะพี่แก้วก่อนสิ
ให้พ่อเมาเรื่องเครื่องบินทำไมอ่ะมีคนไป
ขอบคุณค่ะพี่แก้ว
พูดอะไรอ่ะเรื่องเครื่องบิน
ฉันลงใน TikTok แล้ว
ใช่ค่ะ อะไร
หาเรื่องอ่ะ
คนนี้เขา
เราอ่ะ
ไม่หาสิเรากำลังพูดเรื่องจริง
เอ้ย
ใช่ไหมครับ
น้องบัวกำลังตัดต่ออยู่
คนนี้เขาชื่ออะไร
มันไม่ได้อ่ะ
อันนี้
คุณปิยรัตน์ส่งมา10ดวง
ทำไมน้องไม่ชอบเพราะว่าผิด เพราะว่า
คุณคุกกี้ส่งมา50 ดวง
อ๋อฝนตกเห็นไหมแล้วบอกแล้วว่าฝนตก
ขอบคุณนะครับ
ได้ยินเสียง
พ่อใส่ไหมคะกางเกงใน
คนนี้เขาชื่ออะไรนะ
ไม่ใส่เลยเดี๋ยวให้คนเห็นฮะ
คนนี้เขาชื่ออะไรนะ พ่อ
Captain America
ผิด
เขาชื่ออะไรครับ
ที่ทน
แซม เขาชื่อแซมหรือเปล่า
แต่ ไม่ใช่
แซมวิลสัน
ไม่ใช่
เขาชื่ออะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน
อัญญาครับมานี่ก่อนที่ลูก
เขาชื่อไมส์โมราเลส
ไม่ใช่
โอ้ น้องๆได้นั่งเครื่องเล่นเยอะไหมคะในดิสนีย์ฮ่องกงเอ้ยต้องตามดูคลิปสิ นี่
เออไม่ spoil นะ
แต่อย่าตามดูคลิปเอลซ่าเลยนะพี่ร้องไห้
เอา ร้องไห้เลยเหรอร้องไห้เลยนี่เป็นคนอะไร
<laughs>
ร้องไห้
เอลซ่าสนุกไหมลูก
ไม่สนุกค่ะ
โอ้ทำไมอ่ะเครื่องเล่นเขาสนุกนะ
ก็ปุ๊บไม่ได้อะไรสักอย่างเลย อย่าไปคิดสิ
แต่ถึงน้องพี่ร้องไห้ก็ไม่มีใครเห็นหรอกลูกพ่อถ่ายมาปุ๊บมันมืดมาก
เหรอ ตกแล้ว
<laughs> มืดมากเลยในเครื่องเล่น
ร้องไห้ทำไมอ่ะ